คุณกำลังฟัง Lumpsum Podcast Lumpsum สนับสนุนทุกเป้าหมายชีวิต
สวัสดีครับ เรากลับมาพบกันอีกแล้วนะครับ กับ Lumpsum Podcast นะครับ เริ่มเร็วเริ่มรวยวัยรุ่นยุคใหม่ใส่ใจเรื่องการเงินกับผม แอดจังกุ๊กเช่นเคยครับ แห่งเพจ Lumpsum นะ ใครยังไม่ได้กดไลค์เพจไปกดไลค์กันด้วยนะครับ <laughs> ขอขายของหน่อย โดยเราเนี่ยก็มันเดินมาถึง อี พี ที่ห้าแล้วไวจัดๆเลย ก็ห้าเดือนแล้วนะครับ เดือนละ อี พี ใช่ไหมก็ครึ่งปีแล้วขอขอบคุณทุกคนมากเลยนะครับที่ติดตามกัน วันนี้เรามาเข้าเรื่องกันเลย เพื่อนๆเนี่ยเคยเป็นกันไหมครับ เงินเดือนออกมาแต่ไม่รู้ว่าต้องเอาเงินเนี่ยไปใช้จ่ายตรงไหน จนสุดท้ายเนี่ยเงินทั้งหมดก็ถูกใช้ไปกับสิ่งของสิ้นเปลืองนะครับ เพราะว่าเมื่อก่อนผมเป็นประจำเลย แล้วก็เคยมีความฝันอยากไปเที่ยวต่างประเทศสักครั้ง ควรเก็บเงินเดือนละเท่าไหร่ดีถึงจะไม่ไปกระทบส่วนอื่น แล้วก็มีคำถามบางคำถามก็จะแบ่งเงินเป็นกี่ส่วนดีถึงจะมีทั้งเงินเที่ยวเงินออมและเงินลงทุนนะครับที่เรามีคำถามต่างๆนานาเนี่ยนั่นเป็นเพราะว่าคนส่วนใหญ่นะครับยังไม่มีเคล็ดลับหรือทฤษฎีการออมเงินที่ชัดเจนได้มาก็ใช้ไปพอเงินเหลือเนี่ยก็ค่อยมาเก็บออมที่หลังใช่ไหมซึ่งความคิดที่ว่าใช้เงินก่อนแล้วเหลือเท่าไหร่ค่อยมาเก็บเนี่ยร้อยทั้งร้อยนะครับมักไม่เหลือเก็บวันนี้เนี่ยผมเลยจะมาพูดถึงทฤษฎีซิกจานะครับหรือหกโหลของ T. Harv Eker นะครับเจ้าของหนังสือขายดีถอดรหัสลับสมองเงินล้านที่จะทำให้เราเนี่ยสามารถแบ่งเงินได้ง่ายขึ้นทั้งมีกินมีใช้มีเก็บครบถ้วนกระบวนท่าเลยนะครับซึ่งทฤษฎีนี้เองนะครับก็เป็นแนวทางให้กับผมในการเก็บเงินในช่วงแรกๆของผมนะครับว่าผมเนี่ยควรเก็บเงินนำเงินเนี่ยไปหย่อนไว้ในโหลไหนบ้างทั้งหมดหกโหลนะครับโดยทั้งหกโหลเนี่ยจะมีอะไรบ้างเนี่ยวันนี้ผมจะมาบอกเพื่อนๆให้ฟังให้ครบทุกโหลเลยนะครับเริ่มจากโหลแรกนะครับก็คือโหลค่าใช้จ่ายประจำวันอันนี้เป็นโหลที่เขาเรียกใหญ่ที่สุดเลยเพราะว่าสมมุติถ้าเราได้เงินเดือนมาแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เนี่ยจะแบ่งไว้ที่โหลนี้ ห้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เลยก็คือโหลค่าใช้จ่ายครับเพราะว่าเราเนี่ยนำไปใช้กับค่าใช้จ่ายทุกอย่างในชีวิตไม่ว่าจะเป็นหนี้บ้านหนี้รถบัตรเครดิตค่าน้ำค่าไฟรวมไปถึงค่าอาหารการกินในทุกๆวันนะครับค่ารถสมมติใครไม่มีแบบว่าไม่มีรถยนต์ใช่ไหมก็เป็นแบบรถประจำทางก็ค่ารถต่างๆค่ากินค่ากาแฟค่าอะไรเงี้ยครับทุกอย่างโดยเราจะแบ่งไว้ในโหลนี้เนี่ยถึง ห้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับหรือว่าถ้ามีรายได้ สองหมื่น บาทเนี่ยก็หย่อนไว้เลยโหลนี้เนี่ย หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน บาทก็คือจะเยอะหน่อยเพราะว่าเป็นค่าใช้จ่ายทุกอย่างเลยต่อมาโหลที่สองนะครับก็คือโหลให้รางวัลตัวเองก็คือเราจะเป็นโหลที่เก็บเอาไว้เพื่อตอบสนองความต้องการของตัวเองโดยเฉพาะเลยหาเงินมันเหนื่อยใช่ไหมทุกคนเราก็ต้องตอบสนองความสุขตัวเองบ้างไม่ว่าจะเป็นการไปเที่ยวปาร์ตี้สังสรรค์ช็อปออนไลน์ให้มันหายคันมือหรือว่าแบบซื้อของเล็กๆน้อยๆที่อยากได้แบบว่าเอ้ยเงินเดือนออกแล้วว่ะต้องไปแบบว่า ร้องคาราโอเกะสักหน่อย บางคนอาจจะแบบว่าเงินเดือนออกแล้วเติมเกมอย่างอย่างอย่างผมเนี่ยนะครับ <laughs> เงินเดือนออกมาก็แบบเออเราเล่นเกมแล้วก็เติมเกมหน่อยอะไรอย่างนี้ใช้ได้เต็มที่นะครับ แต่อย่าลืมว่าใช้ได้เพียง สิบเปอร์เซ็นต์ ของรายได้เท่านั้น ถ้าสมมติรายได้ สองหมื่น บาทเนี่ยก็ใช้ได้แค่ สองพัน บาท ใครมีของสะสมอะไรก็จะเป็นโหลนี้นะครับ แบบว่าเงินเดือนออกมาแบบเออ สองพัน บาท เก็บซื้อของในสิ่งที่เราอยากได้ในสิ่งที่แบบมันสร้างความสุขให้กับเรา ผมว่ามันไม่มากเกินไปนะครับสาม โหลแห่งการศึกษานะครับ คือบางคนอยากมีรายได้เพิ่มขึ้น อยากมีเก่งขึ้น สิ่งที่ขาดไม่ได้เลยก็คือการพัฒนาตัวเองครับ ยิ่งมีความรู้หรือมีความสามารถมากเนี่ย เราก็มักจะได้เปรียบผู้อื่นถูกไหม ไม่ว่าจะเป็นการศึกษาต่อในปริญญาโท ปริญญาเอก หรือจะเป็นการเรียนในสิ่งที่เราชอบ เช่น เรียนเต้น บางคนชอบเต้น เคป๊อป อะไรเงี้ยครับ ก็ไปเรียนเต้นได้ ใครชอบทำอาหารก็สามารถเรียนทำอาหารได้ แถมการเรียนทำอาหารเนี่ยสามารถไปทำเป็นอาชีพเสริมต่อได้ด้วย ก็คือแบบว่าแบบสั่งเขาเรียกทำอาหารออนไลน์ ขายออนไลน์อะไรเงี้ยครับ ผ่าน Grab ผ่าน ไลน์ แมน อะไรเงี้ยครับ ก็เราสามารถใช้โหลการศึกษาเนี่ยครับในการใช้จ่ายค่าเรียนได้ โดยอยู่ในโหลนี้นะควรอยู่ที่ สิบเปอร์เซ็นต์ ของรายได้นะครับ ก็คือ สองหมื่น บาทเป็นเก็บค่าการศึกษาไป สองพัน บาทครับ ผ่านไปครึ่งทางแล้วนะครับ ผ่านไปสามโหลแล้วต่อไปโหลที่สี่ครับ ก็คือเป็นโหลแห่งการลงทุนนะครับ โหลนี้เนี่ยจะเป็นโหลที่ทำให้เราเนี่ยมีโอกาสที่จะพบกับอิสรภาพทางการเงินมากที่สุดเลย โดยการนำเงินที่ได้มาจากการทำงานเนี่ยนะครับไปลงทุนในสินทรัพย์ที่ให้ผลตอบแทนกลับมา ไม่ว่าจะเป็นหุ้นกองทุนรวม หรือว่าคริปโตเคอเรนซีนะครับ หรือใครที่ไม่ชอบรับความเสี่ยงก็สามารถนำไปฝากประจำหรือว่าซื้อทองคำหรือจะเป็นอสังหาริมทรัพย์ก็ได้นะครับ เก็บไว้ยันเกษียณ ทุกปีเนี่ยเราจะต้องเจอกับเงินเฟ้อใช่ไหม เราจึงต้องลงทุนเพื่อไม่ให้เงินของเราที่เราเก็บมาหามาทั้งชีวิตนะครับได้ค่าลงไป โดยเราควรจะลงทุนอย่างน้อยนะครับ สิบเปอร์เซ็นต์ ก็คือได้เงินรายได้มา สองหมื่น บาทก็เอาไปลงทุนเลย สองพัน บาทต่อเดือนนะครับต่อมาโหลที่ห้าก็คือโหลแห่งการออม โหลนี้ก็นับว่าเป็นโหลสนองความต้องการเช่นเดียวกันนะครับ แต่ขยับจากการไปเที่ยวสังสรรค์หรือซื้อของเล็กๆน้อยๆเนี่ยเป็นสิ่งที่ใหญ่กว่า เช่น ค่าดาวน์รถดาวบ้าน หรือสิ่งของที่ใช้เงินเป็นจำนวนมาก อย่างผมเนี่ยก็เคยนำโหลการออมมาใช้ก็คือซื้อคอมพิวเตอร์นะครับ ก็หมดไปประมาณ ห้าหมื่น บาทนะครับ โหลนี้เนี่ยมักจะไม่ค่อยได้หยิบมาใช้เท่าไหร่นะครับ ต้องเก็บนาน แต่เมื่อไหร่ที่ต้องใช้เนี่ยผมบอกเลยว่าหมดโหลแน่นอน โดยเก็บไว้ในโหลนี้นะครับ ก็คือ สิบเปอร์เซ็นต์ ของรายได้เช่นกัน ก็คือถ้ารายได้ สองหมื่น บาทก็เก็บไว้ สองพัน บาทครับ แล้วก็มาถึงโหลสุดท้ายของเรานะครับ ก็คือโหลแห่งการให้ หลายๆคนเนี่ยมักมองข้ามโหลนี้ไปนะครับ เพราะในความเป็นจริงเรามีการให้คนอื่นอยู่ตลอดเวลา ไม่ว่าจะเป็นพ่อแม่พี่น้องต่างๆ ของขวัญวันเกิดเนี่ยก็ถือว่าเป็นโหลแห่งการให้ถูกต้องไหมครับ หรือจะเป็นการบริจาคก็เป็นสิ่งที่ดี แต่ต้องให้โดยที่ไม่สร้างความเดือดร้อนให้กับตัวเองด้วย ก็เลยอยู่ที่แค่ ห้าเปอร์เซ็นต์ ของรายได้นะครับ ก็คือถ้ารายได้ สองหมื่น บาทก็อยู่ในโหลแห่งการให้ก็ประมาณ หนึ่งพัน บาทต่อเดือนนะครับ เคล็ดลับ หก โหลหรือ ซิกจานะครับ เป็นกรอบการใช้จ่ายที่ดีมากๆให้กับผมเลยนะครับในช่วงหนึ่ง เวลาจะใช้จ่ายทีเนี่ยผมก็แบบมานึกถึงว่าแบบ เอ้ย เราต้องใช้ทำอะไรอยู่ในโหลไหน เอ้ย จะซื้อข้าว อ๋อ อยู่ในโหลค่าใช้จ่ายใช่ไหม แล้ววงเงินเนี่ยเต็มจำนวนที่ตั้งไว้แล้วหรือยัง อย่างเช่นสมมุติว่า เดือนไหนผมแบบว่าเอ้ยเติมเกมหนักมากเลยผมก็ต้องมาดูว่าเออเนี่ยมันมันเกิน สิบเปอร์เซ็นต์ ของรายได้หรือยังมันเกินโหลที่เราตั้งไว้หรือยังครับถ้าเดือนนี้เนี่ยเราแบบใช้ไปกับการเที่ยวสนุกจนครบแล้วก็ต้องอดกลั้นไว้แล้วก็รอใช้อีกทีเมื่อเงินเดือนเดือนหน้าออกแทนนะครับสำหรับใครเนี่ยที่อยากลองเก็บเงินแบบจริงจังสามารถลองนำทฤษฎีนี้ไปใช้กันดูได้นะครับนอกจากจะมีเงินเหลือเก็บแล้วเนี่ยผมว่ามันยังสนุกอีกด้วยแบบมีหลายโหลหลายสถานการณ์ให้เราแบบเลือกใช้ครับความรู้สึกเหมือนเรามีแบบอุปกรณ์เป็นหมอเนี่ยมีอุปกรณ์ครบครันพร้อมรับมือกับทุกปัญหาที่จะเข้ามาก็เราก็มาทบทวนทั้งหกโหลกันอีกรอบนึงนะครับก็คือโหลแรกนะครับโหลค่าใช้จ่ายประจำวัน ห้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ครับสองโหลให้รางวัลตัวเอง สิบเปอร์เซ็นต์ สามโหลแห่งการศึกษานะครับ สิบเปอร์เซ็นต์ ของรายได้ สี่โหลแห่งการลงทุน สิบเปอร์เซ็นต์ ของรายได้เช่นกันครับห้าโหลแห่งการออม สิบเปอร์เซ็นต์ ของรายได้และสุดท้ายครับโหลแห่งการให้อยู่ที่ ห้าเปอร์เซ็นต์ ของรายได้มีครบทั้งหกโหลเนี่ยผมมั่นใจว่าเราจะมีทั้งเงินเก็บเงินเที่ยวแล้วก็เงินยามเกษียณแน่นอนครับสำหรับวันนี้ผมก็ขอลาไปก่อนขอบคุณครับ